สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับพวกเรานะครับ ชาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสวน พริกเหลืองนะครับ หรือว่าทางภาคใต้เขาเรียกว่าดีปลีหนักนะครับ ส่วนทางภาคอื่นเขาเรียกว่าอะไรครับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ บนพื้นที่3 ไร่กว่านะครับ อายุของพริกเขียวประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ เราไม่ได้ลงคลิปกันนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูครับ พร้อมเป็นอย่างตากล้อง
พร้อมนะครับ
นี่นะครับมาดูครับ พริกเขียวนี้ ไว้พันเองนะครับ มาดูครับเข้ามาตากล้องเข้ามานี่นะครับ อายุ2 เดือนแล้วกำลังออกดอกงามสะพรั่งนะครับ ถึงอกผมเลยนะครับ ถึงพุงผมเลยนะครับ ความสูงนะครับนี่ครับเข้ามาตากล้องเข้ามานี่ครับต้นที่สมบูรณ์กว่าก็ออกดอกแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูครับเข้ามาใกล้ๆตากล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ อุดมสมบูรณ์ สวยงามนะครับกวาดกล้องไปรอบๆตรงนั้นนะครับ บนพื้นที่3 ไร่กว่าเราปลูกประมาณ 5,000 กว่าต้นนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ผมจะเดินให้ดูนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ครับ ปลูกบนพื้นที่ซ้ำซากนะครับ ดินไม่ได้ไถด้วยนะครับไม่ได้ไถรอบล่าสุดตั้งแต่ คลิปปลูกบวบตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ที่เราลงไปนะครับ แต่ว่า มีการใส่ปุ๋ยแล้วก็มีการจัดการดูแลที่ดีนะครับมันก็เลยขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ ยอดประมาณ 90% นะครับ ดูความงามของยอดมาดูตากล้องมาดูเข้ามาดูเข้ามาดูนี่คือต้นที่ยอด 100% นะครับ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์ดอกยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าคัดเลือกพันธุ์ แล้วแต่ว่ามันติดมานะครับ แต่ก็สวยอยู่ครับดูครับ ดอกยาวก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ก็พันธุ์ดอกสั้นนะครับ มาดูตากล้องมาดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับดอกเต็มต้นเลย สวยกว่าสั้นกว่า แต่ว่า สวยงามเหมือนกัน ยอดก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เต็มต้นเลยดอกนะครับ ใส่ปุ๋ยไปประมาณ 3 รอบนะครับ แต่ว่า รอบหนึ่งก็ กำโตอยู่นะครับ นี่นะครับเราไม่ได้ลงคลิปกันนานมากแล้ว เนื่องจากโทรศัพท์เราพังนานแล้ว <laughs> นะครับ วันนี้ก็มีโทรศัพท์ใหม่ก็เลยมาทำคลิปกันต่อนะครับ เราไม่ได้เลิกช่องเรา ยังคงสานต่อและก็จะ เติบโตไปด้วยคุณผู้ชมช่วย สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ <laughs> เราจะเน้นเรื่องการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า แต่ก็ยังมีเรื่องหาปูหาปลาเรื่องทำอาหารอยู่ครับถ้าเรามีเวลานะครับนี่นะครับ บนพื้นที่ หลายไร่มากนะครับ เดินมาตากล้องเดินมานะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูต้นที่หงิกงอเหมือนกันนะครับ มาครับมาครับไม่ใช่ว่าจะดีทุกต้นนี่นะครับ เนื่องจากหน้าแล้งศัตรูพืชมันเยอะนะครับ เพลี้ยมันก็เลยทำให้ยอดหงิกงอนะครับนี่นะครับต้นนี้กำลังฟื้นแล้วนะครับ ยอดมันก็กำลังออกนะครับแล้วก็ต้องต่อสู้กับหนอนด้วยนะครับนี่นะครับ ดอกนี้หล่นเลยนะครับแต่ว่านิดเดียวเอง นะครับต่อสู้กับหนอนด้วยแต่ว่าไม่เป็นไร นะครับ มืออาจจะสกปรกนะครับเมื่อกี้ไปจับขี้ดินมาเล็บอาจจะสกปรกนิดนึงนะครับเราชาวเกษตรกร นะครับแล้วก็ มันจะเริ่มคลายแล้วนะครับ แล้วก็ โรคพืชก็ที่น่ากลัวก็โรคเชื้อรานะครับเชื้อราก็น่ากลัวอยู่สำหรับพริกนะครับเชื้อราแล้วก็ หนอนแล้วก็ใบหงิกงอโรคเพลี้ยโรคไวรัสแต่ก็พอเอาอยู่นะครับ <laughs> นะครับ นี่นะครับ ฝากคุณผู้ชมไปดูฝั่งโน้น ตามมาครับ พืชตระกูลพริกนะครับเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับแต่ว่าไม่ชอบน้ำนะครับ <laughs> คุณผู้ชมกวางอาจจะงงนะครับแต่ว่า ไม่ต้องงงนะครับเพราะว่า พืชบางชนิดมันชอบกินน้ำแต่ว่ามันไม่ชอบกินน้ำเยอะและก็มัน ชอบกินน้ำบ่อยแต่ว่าไม่ชอบ ให้น้ำขังครับ นี่นะครับตากล้องของเรานะครับเปลี่ยนเป็น ผู้ช่วยดูด้วย <laughs> ใช่ไหมเธอ
ครับ
นี่นะครับ ในสวนก็มีสระน้ำด้วยนะครับดูครับ สวนพริกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็งามอยู่นะครับแต่ว่าหญ้าเยอะเหมือนกัน นะครับ หญ้าเยอะทำไม่ทันนะครับเพราะว่าผมปลูกหลายที่นะครับปลูกพริกเขียวด้วยพริกเขียวพันดวงมณีด้วยประมาณ 10,000 ต้นนะครับ เราจะพาไปดูคลิปวันหลังนะครับวันนี้ดูพริกสีส้มก่อนนู่นนะครับ ก็บนพื้นที่ประมาณ เป็นพริกก็ประมาณ เกือบ4 ไร่นะครับแล้วก็แบ่งปลูกแตงร้านด้วยจะมีคลิปอีกด้วยนะครับเก็บไปประมาณ หลายวันแล้วแต่ว่าไม่มีโทรศัพท์ลง <laughs> โทรศัพท์พังนานแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อ นะครับวันนี้มีโทรศัพท์ใหม่ก็เลย มาสานต่อนะครับนี่นะครับ หญ้าเยอะนะครับหญ้ารกเกือบครึ่งต้นนะครับ ดูครับ ดูครับ ดินดีเพราะหญ้าบังที่หญ้ายังเพราะดินดีถ้าตรงไหนหญ้าไม่ขึ้นผักก็ปลูกไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ตลกกันบ้างพี่น้องคือ นะครับเอาอีกแล้วเจ้าของช่องเรื่องตลกอีกแล้ว นะครับแต่เรื่องการทำมาหากินเราไม่เคยตลกนะครับเพราะว่าเรา ต้องกินต้องใช้นะครับตลกไม่ได้ใช่ไหมเธอ
ครับ
นี่นะครับก็พามาสำรวจแปลง นะครับพาเดินดูรอบๆไปเลย นะครับ ตามมาครับตากล้องตามมาเลยนะครับผมจะเป็นตากล้องเองแล้วก็บรรยายไปด้วย นี่นะครับ ตรงนี้ก็ จะต่ำนิดนึงนะครับเพราะว่า ดินแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ากำลัง เติบโตมา แล้วนะครับและนี่นะครับ มาที่ต้นโตอีกแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมนะครับ แสงอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า นะครับได้บรรยากาศจริงๆนะครับ หลากหลายนะครับเราปลูกพืชหลากหลาย แล้วก็นี่นะครับในบ่อก็มีปลาด้วย นะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะปลูกหลังประมาณ1 อาทิตย์นะครับดอกมันก็จะ น้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่ากำลัง ทยอยออกมานะครับ กำลังทยอยออกมาทั้งนั้นนะครับโน่นนะครับแล้วก็ บนโน้น อีก2ร่องนะครับก็งามเหมือนกัน ฝั่งโน้นก็อีกร่องหนึ่งนะครับ ถ้าเราจัดการดูแลดีๆ นะครับเราก็สามารถมี ผลผลิตให้ได้เก็บขายให้ได้เงินไปกินไว้ใช้กันนะครับ การเป็นเกษตรกรนี่ลำบากนะครับ ด้านการผลิตอีกนะครับดูครับต้นนี้ก็ ดอกกำลังสะพรั่งเลยนะครับ ต้นทุนด้าน เมล็ดพันธุ์ต้นทุนด้านปุ๋ยเคมี ยาเคมีและก็ อีกหลากหลายเรื่องราวนะครับซึ่งเราจะตลกไม่ได้กับการ ขาดทุนนะครับคือทำแล้วต้องมีกำไรจะมากจะน้อยก็ต้องมีกำไรแต่ถ้ามีกำไรมากก็ดีกว่านะครับเราจะได้ มีไว้ใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับพาเดินมาเรื่อยๆนะครับ ดูครับ นี่มาเจอต้นที่เป็นไวรัสแล้วนะครับ เราไม่สามารถทำให้มันหาย 100% ได้แต่ว่าเราพยุงมันได้พี่น้อง <laughs> โดยการ จัดการดูแลดีๆนะครับดูครับ ต้นนี้ก็ 100% นะครับ เราไม่ใช่ว่าจะพามาดูที่งามอย่างเดียว ที่ขี้เรเราก็พามาดูด้วย จะได้แลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้กันนี่นะครับ ก็มาอีกตรงนี้อีกแล้วนะครับ สวยงามมากครับคุณผู้ชมสวยงามมากนะครับ เราเป็นเกษตรกร10 กว่าปี นะครับบนเส้นทางเกษตรกรนะครับ ปลูกผักไม่เคยขาดทุนพี่น้องครับ แล้วก็ต้นนี้ ตรงนี้นะครับก็เพิ่งปลูกนะครับ ก็กำลัง จะไล่ตามทันเลยนะครับตอนนี้นะครับตรงนี้ก็ มาที่โตอีกแล้วนะครับเราก็ปลูกก่อนนะครับ พริกส้มหรือว่าดีปีหนักหรือว่าพริก ชนิดนี้นะครับเป็น พืชที่ดูแลยากมากนะครับเพราะว่า มันไวต่อโรคนะครับทั้งเพลี้ยทั้งไวรัสทั้ง อะไรหลายๆอย่างนะครับมันต่างจากพริกเขียวนะครับพริกเขียวดูแลง่าย ปลูกไม่เป็นก็ โอเคแต่อันนี้ ปลูกไม่เป็นก็ปลูกได้แต่ว่าได้น้อยนะครับดูนะครับ ของจริงงามกว่าในโทรศัพท์เยอะนะครับ ดูนะครับ ไอ้โน่นฝั่งโน้นนะครับตรงข้ามกับผู้ช่วย มีสวนแตงด้วยปลูกแตงไว้ประมาณ 2,000 ต้นนะครับ เก็บไปประมาณครึ่งเดือนแล้วนะครับไม่มีคลิปเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมีคลิปนะครับ เพราะว่าเราจะปลูกพืช เชิงเดียวไม่ได้เราต้องปลูกให้หลากหลายครับจะได้มีเงินไว้ใช้ก่อนนะครับเพราะว่า พริก เป็นพืชอายุยาวกว่าจะได้เก็บนะครับประมาณ2 เดือนกว่านะครับแล้วก็รอสุกอีกนะครับพริกนี้นะครับ เราก็ต้องใช้จ่ายกันก่อนนะครับแบ่ง ประมาณ 20% ของพื้นที่ดู ของที่ได้ตังไว้ด้วยนะครับเราต้องหลากหลายครับยุคนี้คุณผู้ชมนะครับ ดูครับงามสะพรั่งเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับ รอบๆเป็นทุ่งนาบ้าง สวนปาล์มบ้างนะครับบรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับกวาดสายตาไปกวาดกล้องไป รอบๆนะครับสวนหลังบ้านนะครับ ในกล้องนี่ สู้ของจริงไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ นะครับ นี่ถ้า อีก1 เดือนคงจะถึงหน้าอกนะครับน่าจะประมาณนั้น นะครับ ผมรดน้ำด้วยสปริงเกอร์นะครับแปลงนี้เพราะว่าปลูกหลายพื้นที่มันรดกับเครื่อง ลากกับ โขงรดน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน ต้องกินเวลาเป็น 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งด้วยเป็นพริกเขียวนะครับ คุณผู้ชมอยากทราบเรื่องราวอะไรก็ถามมาได้นะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ เนี่ยก็ตรงนี้ก็หญ้าเยอะเหมือนกันนะครับหญ้าเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็กำจัดไปเรื่อยๆนะครับ กำจัดไปเรื่อยๆนะครับรองนี้โน่นนะครับ มาถึงปลายสวนแล้วนะครับ หญ้าก็เยอะนะครับ เราก็ ใช้เครื่องตัดเอาบ้างนะครับก็บางทีก็ใช้สารเคมีช่วยเป็นกลูโคซิเนตแอมโมเนียมนะครับก็ ช่วยได้เยอะนะครับ ถึงมันตายไม่ 100% แต่ว่าเราก็ สามารถ ให้หญ้ามัน ชะลอการขึ้น แล้วก็กำจัดได้บ้างนะครับดูครับ ที่ฉีดแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้ก็หญ้าแบบไม่ได้ฉีดอะไรนะครับพริกก็มันก็ขึ้นอยู่นะครับขึ้นตาม สภาพมันเพราะว่ามันก็งามเหมือนกันนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ นี่มันนี่เป็นตากลองเองเลยนะครับนู่นนะครับผู้ช่วยมาแล้วก็ช่วย ดูฝึกไว้นะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมที่เข้าไปดูคลิปของเราทุกคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญช่วยกดติดตามนะครับเพื่อสนับสนุนคนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ เรานำเรื่องราวดีๆทางด้านการเกษตรและก็การหาปูหาปลานะครับ หลากหลายเรื่องราวแล้วก็การทำอาหารบ้างในยามว่างๆนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมที่เข้าไปดูคลิปช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ